ชาบูคิงสำหรับสาขานี้หน่อยค่ะ
ค่ะอ่าพี่บอย
ชาบูคิงสาขาพระราม9นะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยครับ
เออเป็นไงว่าวันนี้ถือว่า
กับสานี้
ได้เลิกอย่างเป็นทางการเนาะ
ใช่แล้วครับผม
เออ หลังจากซุ่มมาเท่าไหร่คะ
โอ้ถ้าตั้งแต่เตรียมการจากที่ดินเปล่าเลยก็น่าจะ2 ปีเลยครับ
เออเป็นไงวันนี้พอได้เห็นรูปร่างของน้องออก
ใช่ค่ะ
เป็นรูปเป็นร่าง
มาแบบ เต็มที่แล้ว
จริงๆก็ดีใจค่ะเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปคือเราก็ไม่คิดว่าเราจะมีสาขาสองเพราะสาขาแรกที่
อลังการ
ศาลายานะคะคือก่อนหน้านั้นที่มีเรื่องราวไฟไหม้เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาเปิดร้านได้อีก
อืม
พอเราได้เปิดสาขาหนึ่งแล้วแล้วพอเริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้นแล้วลูกค้าก็เริ่มถามถึงสาขาในเมืองเราก็เลยแบบตัดสินใจมาเปิดที่นี่ค่ะใช่
อืม แสดงว่าหลักๆน่าจะเป็นจากกระแสแฟนคลับเรียกร้อง
ใช่ค่ะจริงๆเราไม่ได้แฟนคลับของเราด้วยนะคะแฟนคลับของ ร้านเรามากกว่าที่แบบตรงนั้นมันไกลนิดนึงบ้านไม่อยู่แถวนั้นบ้านอยู่ในเมือง
อื ม อืม
เราก็พยายาม
อยากไปทานนะแต่ว่าไปได้ปีละครั้ง <laughs> ไกล
ไกล
ไกลมากเออ
เออ
กว่าจะมาตรงนี้ได้มันยากไหมครับสำหรับ location นะครับพี่บอยพี่เจี๊ยบ
โอ้ยากมากแต่ว่าหาที่เนี้ยหลายเดือนมากครับแล้วก็จุดใต้ตำตอคือขับรถผ่าน
อืม อืม
แล้วเห็นที่ดินตรงนี้แล้วก็จำได้ว่ามันเป็นที่ของเพื่อนเราเอง
อืม
<laughs> ก็เลย
อืม
ก็เลยโทรหาเพื่อนเพื่อนบอกว่าเนี่ยเจ้าคนเช่าเก่ากำลังจะหมดสัญญาพอดีเลยอะไรอย่าง
เออ
อ๋อมันดูแบบลงล็อก
เงี้ย ใช่เหมือนทุกอย่างเป็น่ใจหมดเลยครับ
ใช ใช่ค่ะก็เลยเป็น
อย่างนี้ลงทุนเยอะไหมคะเพราะว่าทำเลมันก็คือใจกลางเมืองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใจกลางเมือง
ครับก็ตอนนี้ก็สู้หมดแล้วครับ <laughs> เยอะเยอะพอสมควร
คือมากกว่าสาขานู้นหลายเท่าไหมคะถ้าเทียบ
เยอะ จริงๆพอๆกันเนาะ
พอๆกันครับพอๆกันแต่ด้วยช่วงเวลาเมื่อตรงนู้นอ่ะมัน9ปีใช่ไหมครับพอผ่านมา9ปีทุกอย่างมันก็แพงขึ้นเป็นธรรมชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ
ค่ะ
เออจริงๆจุดเด่นหลักๆเลยของร้านเราที่แบบว่าแฟนๆเรียกร้องคืออะไรคะ
น่าจะเป็นในเรื่องของ น้ำซุปค่ะของน้ำซุปหลายๆร้านชาบูเนี่ยค่ะก็จะเป็นมีน้ำซุปดำน้ำซุปใสของเราเนี่ยจะเป็นน้ำซุปดำ
อืม
original แล้วก็ low sodium น้ำซุปใสของเราเนี่ยจะเป็นปลาโอคอลลาเจน
ครับ
แล้วก็จะเป็นเนื้อทุกอย่างอะค่ะที่นำเข้าแล้วก็ ทางคุณบอยจะเป็นคนเลือกเนื้อทั้งหมดแล้วเรามั่นใจว่าเนื้อของเราเนี่ย
เป็นเนื้อคุณภาพ
อ่า
ทั้งเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เออไม่มีโซเดียมแสดงว่ากินเราไม่บวมแน่นอน
ไม่บวมใช่ค่ะถ้าบวมนี่คือไม่ใช่ร้านนี้แน่นอน
เออ
การันตีจากเจ้าของร้านนะคะ
ใช่แล้วร้านเราก็เหมือนแบบมีครบวงจรค่ะนอกจากชาบูแล้วก็ยังมีอาหารญี่ปุ่นอาหารจานเดียวทุกอย่างก็คือมาร้านเดียวก็คือครบเลยค่ะ
เราตั้งเป้าไหมคะว่าเอ้ยแต่มันจะคืนทุนที่เรา เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าคิดเลยค่ะ
นี่คือทำเอามันเหรอ
เอ้ยยังไง
แสดงว่าพี่บอยมีในใจ
มี
เออ
คือจริงๆจริงๆจริงๆถ้าด้วยสถิติธรรมดามันก็อยู่ที่ประมาณแบบ3
สักกี่ปี
ปี4ปีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าได้เร็วกว่านั้นก็
อืม
จะดี
กรุณานะครับ
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ นะคะเอาฝากร้านสักนิดนึงค่ะตรงนี้อยู่ตรงไหนคะมากันได้ยังไง
ฝาก หน่อย
เออบอกว่าลูกค้าเดินทางมายังไงคะ
ก็ ฝากร้าน อะไรคะดารา
หนูหลับแล้วตื่นมาตรงนี้อยู่ตรงไหนคะสามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้าง
ก็ชาบูคิงตอนนี้มี2สาขานะคะคุณบอยอธิบายเลย
มีที่สาขาศาลายานะครับเลียบคลองทวีวัฒนานะครับแล้วก็มีที่ชาบูคิง
อืม
พระราม9 ซอย37ครับ
อ่า
มาง่ายครับอยู่ปากซอยเลยครับ
อันนี้ไง
ใช่
มาถึงเจอเลยใช่ค่ะหลับตื่นขึ้นมาถึงมาได้เลย
อ่ะพี่บอยพี่แจ๊บล่าสุดเพิ่งผ่านวันครบรอบมา
ครับ
เดือนที่ผ่านมาเดือนนี้เอ๊ะ
เดือนมกร
เดือนมก
เดือนมกราเดือน
า
ราใช่ครับ
มกราเป็นไงบ้างคะมีอะไรเซอร์ไพรส์สรุปวันนั้นได้เซอร์ไพรส์อะไรไหม
มันเซอร์ไพรส์กันจนคิดอะไรไม่ออกแล้วครับว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยหลังๆก็เลยแบบบอกเลยอ้าวนี่ฉันมีอันนี้ให้เธอนะ
เออ
อ๋อ
ใช
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
่บางทีก็แบบ
เออ
แล้ว
เหมือนให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณเจี๊ยบมีช็อตกลับไหมคะ
ช็อตกลับโดยตรงที่ไม่ได้เตรียมอะไร เพราะว่าช่วงนั้นอย่างที่บอกค่ะยุ่งเรื่องร้านมากแล้วเดือนมกราเป็นเดือนที่สอบทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็
เออ อืม อืม
ยอมรับว่าแบบ โชคดีที่มีตัดคลิปอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นก็จะไม่
อ๋อ
เตรียมพร้อม
มีอะไร
อันนี้ทำไว้ก่อนเหรอ
ใช้ของเก่าเงี้ยเหรอ
มีแบบบางที
เอาของสต็อกเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
แบบตัดคลิปอะไรไว้แต่ยังไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบ
เอออะไรจ๊ะ
เออ
ก็ยังมีอะไรลงให้แบบเขาได้ชื่นใจนิดนึง
เออ เออ
เออแล้วพี่
ค่ะ
ก็คือปลื้มไหมคะ
บอยชื่นใจไหมคะ
ก็ชื่นใจตลอ
เออ
ด ตลอดอยู่แล้วเพราะเขาของแท้
เออ
ช็อต feel ของแท้ด้วยนะ
ช็อต feel ของแท้
ของแท้อะไรก็ไม่รู้
มันจะมีโอกาสแต่งเพลงให้ เราบ้างไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามคิดอยู่ครับแต่ว่า เวลาเราจะมีเวลาได้นั่งลงทำเพลงทุกวันนี้ก็ เอามาลงกับร้านหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องทางเรื่องทำเพลงเรื่องอะไรนะครับก็ยังคงทำอยู่แล้วก็
อ่า อืม
ยังหาเพลงที่เหมาะสมกับเขาอยู่ตอนนี้ว่าจะไปทางหวานหรือจะไปทางฮาดีผม
อืม
เออเออเออ
เป็นชาบูได้ไหมค่อยๆลวกค่อยๆลวกอะไรอย่างเงี้
ชื่อชาบูเหรอ
เอาเรื่องเพลงเกี่ยวกับชาบู
ยเออ feel เปรียบเทียบกันไป
อ๋อดีดีดีไอเดียดีนะไอเดียดี
น่าจะเป็นตัว
เนาะจะได้โปรโมทร้านตัวเองไปด้วย
โอ้
อ๋อได้
เนาะพี่บอยว่าแต่ละ
อาจารย์ งั้นแต่งให้ผมเลยดีกว่า
หนูเป็นโปรดิวเซอร์ได้ไหม
เหมือนเป็น produce เลยอ่ะ
จัดแจงให้เสร็จอ่ะ
เป็น produce เยี่ยมมาก
เออ
แสดง
เออ
แต่คำว่าหวาน
ว่าโอกาสเพลงเป็นแบบว่าแนวแบบว่าช็อตช็อตมันน่าจะมากกว่าเพลงรักใช่ไหมครับ
มันมีแต่คนเชียร์ให้เป็นน้องเวนั้น
มาทางฮาแล้วอ่ะเราอ่ะ
เหมือนใช่เหมือนเรามาสายนั้นแล้วนะเจียม
เออ
จริงเหรอคะ
character เราชัดแล้วค่ะพี่เจี๊ยบ
ตัวแม่ช็อต feel มาก
เจี๊ยบอะไม่ได้ชัดนะ ทุกคนทำไม่ชัดเอง ไม่ค่ะก็จริงๆเหมือนปกติที่พูดอยู่แล้วแต่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นค่ะ
อืมอืม
อย่างตัวบอยเองก็คือชินไหมคะเวลาเจอเขามาแต่ละดอกอะไรเงี้ยหรือว่าเราก็แบบ วะเออช็อตเหมือนกัน
ก็มีช็อตบ่อยนะครับแต่ว่าหลังๆมันเริ่มเตรียมพร้อมพอช็อตปุ๊บผมต้องรีบแบบบันทึกเก็บจดก่อนเดี๋ยว
อย่างล่าสุดเลยนะ
เออ
ลืมอะไรเงี้ยครับ
ที่หลุยมาอะไร
ล่าสุดก็พี่หลุยดาราวิดีโอครับพี่หลุย มาทานก็เข้ามาดูแลตามปกติอย่างเงี้ย ก็เข้ามาอ้าวเจี๊ยบเป็นไงสวัสดีค่ะพี่หลุยล่าสุดเห็นพี่ไปกายภาพมาเหรอคะ พี่ไม่ได้กายภาพพี่ออกกำลังกาย
เออ
คือแบบทักผู้ใหญ่ไม่ได้เลย
เออ
ด้วย
อาจจะเป็นคนพูดตรง
ความห่วงใยแต่กลายเป็นอีกอย่างอะ
อาจจะดูผิดอาจจะดูผิดว่าเขา
คือแบบไปไถไอจีผ่านแป๊บเดียวไปหาว่าเขาไปออกไปกายภาพซะแล้ว
เอออ่ะอย่างล่าสุดก็ไปช็อตกับนักแสดงรุ่นน้อยน้องโอบด้วย
ช็อตเมนต์น่ะเหรอคะ
อันนั้นช็อตไหมพี่เจี๊ยบหรือว่าพูดจริง
ไม่คือปกติแล้วสนิทกันอยู่แล้วค่ะเขาก็แซวเจี๊ยบเจี๊ยบก็แซวเขากลับแต่ลืมไปว่ามันเป็นที่แบบ public ใช่ปกติเวลาคุยไลน์ก็จะแบบ
Public
ก็เขาก็ปากแจ๋วอยู่
เออ
เราก็เลยแบบว่าแจ๋วด้วย
เราก็เลยแบบเดี๋ยวนี้ต้องสู้คนแล้วค่ะตั้งแต่
เออ
โอ๊ย
รู้จักกับ เด็กน้อยพวกนี้เขาก็แจ๋วอยู่
ต้องสู้น้องๆบ้างฮะ
ต้องสู้แล้วค่ะตั้งแต่การกันตถาวรโอบนี้ที่คุณบอยอย่างเงี้ย
เออ
มันก็หลายคนที่แบบรุมเราเราเริ่มไม่ไหวแล้ว
เนาะ
โอ๊ย เรารู้สึกว่าเรา
ก็คือเป็นเวอร์ชัน
เป็นเหยื่อเหรอคะเราเป็นเหยื่อของการโดนรุมอย่างนี้เหรอ
คือบางทีเขาแบบพิมพ์มาเราก็ยังชาๆอยู่นะเราเอ๊ะว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังๆก็เริ่มรู้แล้วว่ามันต้องแบบพิมพ์ไปกลับบ้าง
ต้องสู้คนบ้าง
ต้องสู้
เอออยากให้โลกรู้ว่าแบบว่าคุณเจี๊ยบเป็นคนสู้คนเป็นใช่
เป็นแบบเวอร์ชัน
ใช่แล้วพอได้เริ่มเม้นแล้วก็ไปเม้นน้องเขาผิดเลยด้วย
ไหมครับ
คือตอนแรกไม่เม้นอะไรดีแล้วพอเริ่มเม้นตอบกับเพจหรือว่าแม้กระทั่งในอะไรต่างๆก็เริ่มแบบ
เออ
ผิดเยอะเหมือนกัน
ไปเริ่มไปเปลี่ยนชื่อให้เขาอีก
ก็ ก็จริงๆแล้วไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่า
เออ เอาไปสัมภาษณ์โอบอกว่าพี่เจี๊ยบอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยแสดงว่าต้องมีหลายแมตช์แล้วเงี้ยเหรอฮะ
ไม่คือ
ไม่คู่นี้เขากัดกันตลอด เขากัดกันตั้งแต่ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็กัดกันตลอดทั้งท
เออ
แล้วคุณบอยคือเป็นกรรมการเหรอคะหรือยังไงคะ
ริปอะครับ ก็กรรมการหลังๆเริ่มเดินออกแล้วครับ สู้กันไปเลย
ปล่อยให้สู้
สู้กันไปเลย
เออแล้วพี่จะพูดจริงอย่างที่คอมเมนต์ไว้ไหมคะว่าจะเป็น
ถ้าเขาไม่ว่าจะใครก็ยินดี
เป็นผู้ใหญ่
ไม่ว่าจะใครก็ยินดีหมายถึงเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
เอ่อ
เออจะเป็นผู้ใหญ่
ตอนวัน
ค่ะ
เรื่องราวดีๆของเขา
วันนั้นใช่ไหมครับวันที่มีข่าวดีของเขา
ใช่ถ้าถึงวันนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็น้องเขารู้แหละว่าเราสองคนแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องราวของเขาให้ถามเขาเองแต่ว่าเราก็อยู่ในฝั่งแบบให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
เออ
แล้วมันดูใกล้หรือยังครับพี่เจี๊ยบ
ว้า
อุ้ย
ต้องอยากให้ถามเขาเอง
ช็อต ช็อตใหม่
เออแต่เราพร้อมแล้วเป็นแบบยกน้ำชาให้เราได้
ใช่
เดี๋ยวก็มาอีกพี่เจี๊ยบหางานให้เรา
เออ
เตรียมดูคอมเมนต์
หางานหาอาชีพ
ตอนนี้ก็ให้น้องน้องเขาจะชอบมาทานที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะพาเพื่อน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 ๆนะคะเพื่อนๆมาบ่อย
อืม เพื่อนๆผมพองๆมาด้วยไหมคะ
เออ
ไม่ทราบเหมือนกัน มาก็เลยแบบแซวกันไปแซวกันมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เชียร์ๆไปเนาะ
เออ
ใช่ก็เชียร์ไป
วาเลนไทน์เข้ามาแบบเป็นคู่ไหมคะ
วาเลนไทน์เอ๊ะไม่รู้เหมือนกัน
เอ
ไม่แน่ใจ แต่เขามาบ่อยค่ะเขาค่อนข้างมาบ่อย
กล้องเสียครับกล้องที่ร้านเสีย
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ลบไฟล์ไปละ เออ
ใช่ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า
จ่ายการ์ดกล้องเสียมาเลย
อ่ะ
มาเรื่องเจี๊ยบนะ
พี่เจี๊ยบ
ล่าสุดที่มีเจอเพจ
เพ
ค่ะ
จปลอมชื่อเราพี่เจี๊ยบ
คือจริงๆมันเป็นปัญ
หรือจริงๆเขาเป็นของแท้แล้วเราปลอม
จริงๆเราเจี๊ยบมีปัญหากับ Facebook มาตั้งนานแล้วคือคนไม่ค่อยรู้ว่าอันเนี้ยคือของเจี๊ยบเพราะว่า ของตัวไม่ใช่ตัวปลอมอาจจะว่าเป็นตัวปลอมก็ได้เขาใช้ชื่อเจี๊ยบไปแล้ว
อ่า
แล้วคนก็จะไม่ได้มา follow ตัวจริงเจี๊ยบก็เลยแบบปรึกษาคุณบอยว่าทำไงดีลูกค้าก็แบบไม่ได้มาเข้าในเพจเจี๊ยบบางทีเพจปลอมก็มีโพสต์รีวิวของด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันจะหลอกลวงคนอื่นไหมคุณบอยโอเคเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้พอตื่นเช้ามาก็เป็นเจี๊ยบพิจิตตาของแท้
เออ
เราก็ยังแบบพอเพื่อนแคปมาส่งมาบอกเอ้ยเธอเปลี่ยนชื่อเพจเหรอชื่อนี้เหรอเจ๊ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เปลี่ยนน่าจะเป็นของปลอม
ไม่มันเวลาสมมติว่าเราตามเพจใครหรือ follow เพจใครอยู่เวลาเปลี่ยนชื่อมันจะแจ้งเตือน
มันจะแจ้งเตือน
ใช่ก็ไม่รู้เจ๊ก็ไม่รู้
เขาก็รู้ว่าโดนแฮ็กกันตอนแรกเขานึกว่าโดนแฮ็กนี่ไงแฮกเกอร์อยู่นี่ไง
อ่าใช่ สรุปแล้วมาถามเขาเขาบอกเขาเป็นคนเปลี่ยนเราก็พยายามแบบหาข้อมูลว่าจะเปลี่ยนกลับยังไงก็สรุปแล้วมันต้องใช้เวลา60หรือ90วันประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยโพสต์ลงไปว่าจะเปลี่ยนชื่อเพจตัวเองยังไง แล้วเผอิญว่าเขาก็ได้ไปคอมเมนต์ว่าช่วยกดโหวตหน่อยว่าจะเป็นชื่อนี้หรือเปลี่ยนเราทุกคนก็ให้เป็นชื่อนี้
ชื่อเดิม
ชนะเลย
แท้
ใช
ไม่แต่ถึงแม้ว่าครบ60วันนะครับ
่
เขาก็เปลี่ยนเองไม่เป็นอยู่ดี
ไม่พอไม่ค่อยได้เล่นแต่ตอนนี้จะ
ก็ต้องอ้อนวอนทางนี้
ใช่
อ้อนวอน
ไม่ค่อยได้แบบจับแต่เดี๋ยวนี้จะจับเยอะขึ้นแล้วค่ะจะพยายามแบบพูดคุย
คุยกับใครน้องแจ็ค
ใน
แจ็ควัดโพ
ไม่เขาอันนั้นน่ะตื่นอาจแบบคือเราไม่รู้มาก่อนว่ามีชื่อนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้คำว่าของแท้เนี่ยเป็นเพลงของเขา คุณบอยรู้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วรู้แค่ว่าคำฮิตเป็นแบบมีคำว่าของแท้อะไรเงี้ยแล้ว พอน้องเขามาเมนแล้วคนก็มาชี้ว่าคนนี้น้องเขามาเมนนะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
ไม่ถึงผมจะไม่รู้ว่าเป็นเพลงเขาแต่ผมรู้ว่าเขาชื่อแจ็คแป๊บโฮผมรู้
ไม่เราไม่รู้คำว่าแป๊บโฮมมันไม่มีความหมายเราคิดว่า มันยังมีคนที่แบบนามสกุลเป็นวัดอยู่อะค่ะอย่างเช่นแบบ
ไม่เขาไปจำว่าแบบมีเนวัดดาว
อ่า
มีคนนั้น
ทำไมแจ็คจะวัดโพไม่ได้ล่ะ
อ๋อแจ็ควัดโพอีกแล้วเหรอ
ก็เลยเข้าใจว่า อะไรโฮโอโอแล้วก็แจ็ควัดโพ
นี่ หลังกล้องก็ยังขำเลย
น่าจะเป็นแจ็ควัดโพ
นี่โอ้โหไม่แบบไม่ไหวเลยพี่เจี๊ยบคือดูดิ
ก็เลยแบบโอเคก็เลยพิมพ์ไปว่าแบบแจ็ควัด
แล้วเขาก็เหมือนกับเขาก็ได้บล็อกเราไปแล้วมั้ง
<laughs> ไม่น้องเขาก็พิมพ์มาพิมพ์น่ รัก
ไม่ต้องคุยอีกเลย
แล้วอย่างกับเพจปลอมที่เราเจอมันสร้างผลกระทบอะไรมาถึงตัวเราไหมคะ
มันสร้าง กับเราไหม
คือต้องบอกว่าบางคนที่ไป follow แล้วคือเขา follow เยอะนะคะ follow ต้อง40,000
เอา
คน follow เยอะมากก็คือเขาก็มีก่อนหน้านี้เราก็เห็นเขามีลงรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ธรรมดาแต่พอหลังๆมันเริ่มเป็นเกี่ยวกับกฎเกี่ยวกับการพนันลิงก์การพนัน
หลอกให้ลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วคนก็จะไปอ่านคอมเมนต์บางคนก็เข้าใจว่าเป็นเราจริงๆว่าพี่เจี๊ยบจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มีคนส่งมาเตือนผมบอกว่า
ใช่
พี่บอยไปดูเพจของพี่เจี๊ยบหน่อยเนี่ยโดนแฮ็กแล้วเนี่ยคนเข้ามาชวนลงทุนเขายังไม่รู้เลยว่าเพจนั้น
อืม
เป็น
น่ะเป็นเพจอื่น
ใช่ ใช่
ยังคิดว่าเป็นของเจี๊ยบเลย
อืม อืม
เห็นไหมมันไม่มีคำว่าของแท้ไงถ้ามันมีคำว่าของแท้มันเป็นของจริง
เออ
ใช่ปกติจะไม่ได้รบกวนลูกเพจแต่วันนั้นนะคือด้วยความที่มีคนแบบเม้นเยอะแล้วคิดว่าคงมีคนโดนบ้างแล้วก็เลยรีบแบบแคปว่าให้ไปช่วยกด
อืม
report กันหน่อยค่ะ
อืม
ให้เขาปลิวไปทีตอนแรกเราก็ไม่อยากแบบจัดการขนาดนั้นค่ะ
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว
บินเลยบินแล้ว
พี่จะได้มีการเหมือนแจ้งความหรืออะไรใดๆบ้างไหมคะ
ไม่ได้แจ้งเลยอะค่ะใช่
แต่ตอนนี้คือเพจก็ถูก
บินไปแล้วนี่ใช่ปะ
ปิดไปแล้ว
บินไปแล้วแต่ก็ยังมีแบบชื่ออื่นๆซึ่งชื่ออื่นๆเจี๊ยบเชื่อว่าอาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบเราเพราะว่าแค่เอารูปไป repost เฉยๆไม่ได้มีการหลอกลวงให้ลงทุนอะไร
อ่า
อืม
ค่ะ
แล้วพี่แจ๊บจะแสดงตัวตนในเพจของแท้ยังไงไหมคะ
ของแท้เลย
ไลฟ์อะไรอย่างงี้ไหมพี่เจี๊ยบจะได้
ชี้แจง
คนจะได้แบบเฮ้ยอันเนี้ยคือเพจเราจริงๆนะเป็นฉันตัวจริง
ฉันตัวจริง
เออสักหน่อยไหม
เอาจริงไม่มั่นใจเลยค่ะกลัวแบบไลฟ์แล้วเป็น
เออไลฟ์ไหม
ผิดช่องอีก
ผิด ไม่ พูดแบบผิดถูก
มีหลายช่องอีกงงไปหมด
ผิดถูกอะไรยังไงดีอ่ะ
กดไลค์ยังไม่เป็นเลย
คุณแม่ นี่ไงให้พี่บอยทำให้หน่อย
ให้พี่บอย
อะไรคะ
กดไลค์เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้
อย่าอ้างเอาดีๆ
ไม่ได้กด
เออ
ไม่คือคิดว่าไม่พูดดีกว่าเพราะพูดไปเดี๋ยวจะแบบผิดอะไรอีกแล้วมันจะแบบกระทบไป3-4อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไลฟ์ด้วยไงไลฟ์มันแก้อะไรไม่ได้
เออก็ไม่ได้ใช่
แก้อะไรไม่ได้แล้ว
ก็เลยแบบ
แค่นี้คู่กรณีในวงการก็เยอะๆไม่มีใครจะคบแล้วเนี่ยเพื่อนๆในวงการ unfriend หมดแล้ว
เอออะไรอย่างนั้นนะคะบอย
แต่ถ้าเพจนั้นทำอะไรเสียหายพี่เจี๊ยบก็พร้อมที่จะฟาดใช่ไหมครับแม่
เรื่องอะไรนะคะ
ถ้าสมมติเพจ
ถ้าสมมติเขาทำอะไร
ถ้าเพจมัน
ปลอม
เขาทำอะไรเสียหาย
กลับมาอีกอะไรเงี้ยค่ะกลับมาแอบอ้างอีก
ไม่ได้เชิงฟาดก็เอามาฟ้องคน
เป็นสวมบท
เอามา
เดียว
ลอง
ฟ้องคุณแม่
เนี่ยแหละฟาดฟาดนั่นแหละครับแม่
คุณแม่ฟาดหน่อย
ฟาด
ก็คือยืมมือคนอื่นฆ่า
เออหรือฟาดกับคุณพี่ตำรวจอะไรอย่างงี้ไหมคะไปแบบไปบอกเขา
เออ
เออยังไม่ได้นึก
หน่อยว่าเออลงบันทึกไว้อะไร
คือนะวันนั้นอ่ะลืมนึกไปเรื่องนี้เลยค่ะแค่อยากไม่อยากให้คนแบบไปกดลิงก์เยอะเพราะเราไม่รู้ลิงก์ดูดเงินหรือเปล่าก็เลยรีบแคปแล้วก็มาบอก
อืม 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 อืม
มากกว่าเลยยังไม่ได้คิดถึงแบบคุณตำรวจเลยอะค่ะใช่
เออ
เดี๋ยวอธิบายยาก
ถ้ามีครั้งหน้าเจอแน่อย่างนี้เนาะ
เจอเนี่ยบอกเลย
สวมบทคุณทาทอง
เนาะ
โอ้โหพอแล้ว
เออ
คุณทาทองเจอเวอร์ชันคุณทาทองเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะไปเจอคุณตำรวจเดี๋ยวอธิบายผิดถูกอีก
นี่ไงเห็นไหม เออ <laughs> ชวนพี่บอยไปด้วยเดี๋ยวอธิบายผิดถูกอีกชวนพี่บอยไปด้วยได้ไหม
อธิบายผิดอีก เนี่ยคุณตำรวจเนี่ยค่ะคุณตำรวจเจี๊ยบไปสวมรอยของเพจคนอื่นเขา
เออยากอีกเดี๋ยวจะลองดูค่ะครั้งหน้า
อ่า โอเค
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ะ
่ะ
ถ่ายรูป หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวขอตรงนี้นะคะ
พี่
อืม
โอเคค่ะ
อ่ะพี่บอยพี่เจี๊ยบกล้องหนูนะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
คุณขอกล้องนี้อีกทีนะคะ
แต่ย่าถ่ายรูปแล้ว กล้องนี้หน่อยนะครับกล้องนี้นะตรงกลางนี่นะครับนี่นะหนึ่งสองสามครับ